สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ และก็ขอสวัสดีพี่พี เอฟ ซี นะครับร้านพิเนตออดิโอ ทุกๆท่านครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคย นะครับกับการรีวิวสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือหนึ่งมือสองที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสภาพเยี่ยมนะครับมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งนะครับก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันเสาร์นะครับที่สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วนะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมเป็น Power Amp นะครับแล้วก็คอดิจิตอลนะครับแล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ นะครับตัวนี้เป็น เอ็กซ์ อาร์ นะครับสำหรับ Watec สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับเข้ามาอยู่หนึ่งแท่นนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับฟังน้ำเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสภาพสวยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเข้ามาสภาพเยี่ยมเลยนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับสวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส นะครับมีอยู่สองแท่นนะครับตัวนี้สภาพเยี่ยมนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการรุ่นสองฟิวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสองฟิวนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เข้ามาอยู่หนึ่งแท่นนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับฟังน้ำเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สามพันหก อาร์ เอส นะครับ Watec นะครับ Switching นะครับตัวนี้ Ambit นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการสิบแปดได้ข้างละ สองถึงสาม แรงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สามพันหก อาร์ เอส นะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับซีรีส์หนึ่งของ Watec นะครับที่พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงของเรานะครับ ให้ความยอมรับนะครับสำหรับน้ำเสียงนะครับ สามพันหก อาร์ เอส นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีเข้ามาอยู่หนึ่งแท่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคอดิจิตอลนะครับของมารินี่นะครับตัวนี้ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการสภาพเยี่ยมเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสวยๆนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ยังมองหาคอดิจิตอลนะครับของมารินี่นะครับ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ สิบแปด นะครับของ Midas นะครับเป็น mix ดิจิตอลนะครับตัวนี้สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับสภาพเยี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้ไม่มีปีกมานะครับผมต้องขออนุญาตแจ้งด้วยนะครับตัวนี้ปีกด้านข้างนะครับไม่มีมานะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด นะครับสำหรับของ Midas นะครับสำหรับตัวนี้สิบแปดช่องนะครับเป็น mix ดิจิตอลนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่ หกพัน บาทนะครับฝากไว้ด้วยกันนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำ วันเสาร์นะครับที่สิบ สามสิบเอ็ดนะครับวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ beam นะครับ beam ของทาดานะครับมีอยู่สองตัวนะครับเข้ามาอยู่สองตัวนะครับสำหรับ beam พร้อม rack นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเป็นลูกค้าซื้อสินค้ามือหนึ่งมานะครับสำหรับตัวนี้ สภาพเยี่ยมๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับ beam สองสามศูนย์นะครับพร้อม rack นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา beam อยู่นะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้แขวนนะครับ ตู้แขวนของแบรนด์ร้านนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเซ็ตละ หกพัน บาทนะครับมีมาอีกแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้แขวนสภาพเยี่ยมนะครับ ตู้เสียงกลางนะครับขออภัยนะครับตู้เสียงกลางหนึ่งคูณหนึ่งนะครับสภาพสวยๆนะครับราคาเบาๆราคาบ้านๆนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับเซ็ตละ หกพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นเซ็ตตู้เปล่านะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับบวกลบก็ขึ้นอยู่กับที่เราใช้นะครับที่เราใช้ดอกนะครับสภาพ สินค้านะครับ บวกลบขึ้นอยู่กับดอกนะครับราคาดอกอีกทีนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้แขวนนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ตู้สิบห้านิ้วนะครับตัวนี้ เข้ามาใหม่นะครับตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับสำหรับตัวนี้น่าจะเป็น ตู้เจบินนะครับเจบินสิบห้านะครับมีเบ้าเสียบด้านข้างด้านบนนะครับสำหรับตัวนี้ มีเบ้าเสียบด้านบนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้เบสนะครับเบส บี วี นะครับของช่างอิทออดิโอนะครับใบละ สองพันหกร้อย บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับมีอยู่สี่ใบนะครับของช่างอิทนะครับไม้อัดยี่สิบมิลนะครับสูตร บี วี นะครับตัวนี้ตะแกรงฉีกนะครับ ขอบเหล็กเต็มใบนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา ก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าเป็น ในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp Pro Eurotech นะครับตัวนี้ Pro สองพันเก้าร้อย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีเข้ามาอยู่สามแท่นนะครับผมยังไม่ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดนิดนึงนะครับมีอยู่สามแท่นนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เอ็น พี อี นะครับตัวนี้ เอ็น พี อี สี่พันห้าร้อย นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหา สี่พันห้าร้อย นะครับของ เอ็น พี อี นะครับณัฐพงษ์ซาวนะครับมีอยู่หนึ่งแท่นนะครับ สภาพสวยนะครับตัวนี้ขออนุญาตทำความสะอาดอีกนิดนึงนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาก็ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาบ้านๆราคาเบาๆนะครับตัวนี้สวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ก็ โทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้นะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของตู้เบสนะครับตู้เบสเป็นตู้แฝดนะครับเข้ามาเมื่อวานช่วงเย็นๆนะครับตู้แฝด ตู้แฝดสิบแปดนิ้วนะครับสำหรับตัวนี้มีทั้งหน้าปิดแล้วก็หน้าเปิดนะครับอันนี้ นี่น่าจะเป็น บี วี นะครับ บี วี แฝด บี วี นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับตะแกรงปั๊มนะครับสวยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้สิบห้านิ้วนะครับยังอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการ ตู้สิบห้านิ้วนะครับตู้เบสนะครับ ก็ inbox เข้ามาได้นะครับที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้หน้าเปิดนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่าน่าจะเป็น เจบินนะครับเจบินแฟดนะครับสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ แล้วก็จะเป็นนั่งร้านนะครับชุดนั่งร้าน มีอยู่เข้ามาอยู่สองชุดนะครับสำหรับชุดนั่งร้านนะครับท่านไหนที่ยังมองหาชุดนั่งร้านนะครับชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับนั่งร้านนะครับตัวนี้ มันจะเป็นไม้อัดนะครับไม้อัดเวทีนะครับก็ตามสภาพนะครับตัวนี้ท่านไหนที่ต้องการก็มาเลือกชมได้นะครับ ชมราคาหน้าร้านได้นะครับตัวนี้ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้มือสองมือหนึ่งสภาพเยี่ยม นะครับก็จะ ก็แวะเข้าไปชมได้นะครับ นี้มีอยู่สองใบนะครับเป็นตู้แฝดนะครับอันนี้ สภาพสวยงามมากครับสำหรับตู้แฝดเซตนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี บี แล้วก็ ในส่วนของ เจบินนะครับ เดี๋ยวช่วงสายๆผมจะอัพลง เฟซบุ๊ก อีกทีนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอเปิดให้บริการทุกวันครับ เครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้สูตรเทอร์โบหน้าโค้งนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับตู้แขวนนะครับตัวนี้